น่ะโอ้
สวัสดีครับ
ย
คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะฮะ
ยังหัวตอนนี้
ครัววุ่นวายอีกแล้วก่อนกินข้าวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยากใช่ไหม
กลัวคือ
มีผู้บ่าวหรอสิ
เอาผู้ว่าผู้ว่านี่เด้
ผู้บ่าวเดินไวอะไง
มีบ่มีจะกระเบิ้งโลดประดาเปลี่ยนไปหลายเลยเด้อ
เอ ออืออือดูดู
ไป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 
บ่แม่นประดาธรรมดาแหละเด้อ
ตั้งแต่เธอไปทำคิ้วมา เธอก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปหลายอย่าง
เปลี่ยนไปเลยนะ เดี๋ยวจะไปทำ
ประดางามกว่าเก่าเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ
เดี๋ยวจะไปทำหนังตานะเนี่ย
ดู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 หนังตา
นั่น
จะไปดึงหนังตาเลยเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ นึ่งอะไรเนี่ย
บ่ให้มีเหี่ยวมีย่นเลยแม่นบ่
นึ่งผัก
ไม่เวลาเวลาไลฟ์สด FC ก็บอกว่าตาไม่ดาเหมือนจะหลับเหมือนจะหลับนะที่แท้หนังตามันมาปกนะมันไม่แย่
อืม
มันยังแบบ
แล้วจะไปดึงเลยใช่ไหม
ก็จะไปดึงขึ้นนะ
ไปดึงไว้ไปดึงไว้อย่าให้มัน
ไปกลัว
ประดาบอกว่าฝากบอก
อืม
FC ดูคลิปให้หน่อยจะไปดึงตา
หางบเหรอ หาค่าโฆษณาหางบไปดึงตาเหรอ
นะ จริงจริงจริงค่ะ
ไปไปดึงพร้อมคอยนี่คอยจะไปเห็นตาแปดชั้น
เออ โอ้ยของตู้นะไม่ต้องดึง
ปุ๊กมึงจะไปทำทำไมมึงยังเต่งยังตึงอยู่เลย
ไม่ต้องดึงยากหรอกของของตู้น่ะมันยังตึงอยู่เลย
คอยจะไป ทำตาแปดชั้น
ให้มันเด็กขึ้น
มามากินข้าวคุณผู้ชม
ให้มันเด็กกว่าเก่าไง
อีกหกวันถึงวันงานนะ ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องเร่งมือช่วยกันทำเนาะ
แว่นตาข่อยอยู่ตะกร้าพุ่น
เอาทอดกล้วย อย่าพา
คั่วหมูก่อน
ลุงเสือนอนเบิ่งอยู่ที่พุ่น
เมาทอดกล้วยบ่
ลุงเสือนี่เป็น FC เหรอ
บ่ต้องบอกเพิ่นเห็นเบิดหั่น
บ่แม่นอันเพิ่นว่ากล้วยมันสุกแล้ว
เป็น FC ทุกช่องเลยนะลุงเสือดูคลิปนะ
อันกล้วยกล้วยมันสุกแล้วแล้วบัดที่นี่ล่ะเราก็เลยทอด
เม็ดยา
เออบัดนี้เราเราบ่ได้ว่าเราเราขายดอกเราก็ว่าเอากล้วยเมื่อกิน เราก็ว่านั่นนี่บัดนี้ป้าก็เลย
อืมอืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ
บอกว่า
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาสนั่น ข่อยสิซอยซื้อเจ้า
เพราะว่าแบตหมดนะคะ
ก็เลยเอาเงินให้แม่เสีย อืม
ของเจ้เพิ่นน่ะละ
ของเจ้เพิ่นน่ะบอก
เออย่าเราสิไปขายอีก
นั่นล่ะ อันได้ติบข้าวจากอาน FC เขาอัน อันนั้นเหมาหั่นนะเพิ่นว่า
เหมา อืม
ได้สี่ห้าใบว้ายได้สี่ห้าใบ เจ้าเฮ็ดได้อีก มันสิเฮ็ดทันล่ะว่าอันนี้ล่ะ
อืม
ท่านน่ะรู้สึกที่เขามันมันหลายอันหลายอย่าง
อ้าว
มันต้องใช้เวลาเนาะ
ของแม่เพชรสมรกับสองสองหน่วยได้ได้หรอบอก
บัดนี้ก็เลยว่าอัน
ขั้นตอนมันเยอะ
แม่เพชรสมรที่คอยรอบน้ำเจ้าเลย
บัดนี้ก็เลยอันว่า อันกระตากับบ่มี
นั่น
กับบ่ทัน
ลืมแล้วลืมแล้ว
ก็สิได้สี่ห้าใบนั่นแหละไผเราจะเป็นผู้โชคดี ได้กระตายาผ้า
จับฉลาก
บ่วงเลยสิ
เล่นเกม แจกกระติบข้าวย่าพา
มันมีน้อยใช่ไหม
อืม
มันสารแล้วบ่แม่นว่าสิเป็นจัง
YouTube เล่นได้ไหม
อืม
เจ้ายังก็อยากเอาอยู่เอาอาทิตย์เราเราจะใช้สองสูตรนะคะ
ไม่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 ให้กินนะ
อะไรมากวนอีกแล้วเหรอ
เออ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
ได้กลิ่นปลานะดิ ได้กลิ่นปลาย่างนะดิ จะมากวนอีกแล้ว เดี๋ยวเหอะ
สองสูตรสูตรละสองฝา
ปลาคอข่อยบ่ได้มักได้เขามักกินปลาขาว
อืมเห็นป้านั่งกินหูยกินปลาแบบเนี้ย
เออเราหมักอะปลา
ข่อยก็เอาเกล็ดออกดอก
อืม
คือคิดพ่อว่าปิ้งไปฝากป้าแตน
เรากันนี่เราก็จำไปได้
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไข่ต้มอ่ะ
เนี่ยในก้นหม้อ
อยู่ในก้นหม้อ
อยู่ในก้นหม้อค่อยเอาไปอุ่น ในก้นหม้อนึ่งนะ
ป้าดาเฮ็ดหยังกินค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
หม้อซึ่ง
หม้อซึ่ง
ขอหน่อยเด้อ
กินเลยใครสิกินเบิด
หลายปานนั้นเนาะ
อ่ามีข้าวก้นหม้อเห็นไหม
อืมหอมนะเนี่ยข้าวแบบเนี้ย
ภาษากินมาแล้วบอก
กินแล้ว ตอนตอนอยู่บ้านนะ
มาเด้อ
ตักข้าวต้องตักให้คนอื่นก่อน ตัวเองรอเอาก้นหม้อ
อืม
เดี๋ยวให้นั่งไกลกัน
อืม
ค่อยคิดว่าเสือจะนั่งตรงนี้
ไม่ไม่
เดี๋ยวข่อยจะไปนั่งเอง
ไม่ปุ๊บนี่
นี่นั่งกับย่าเลย
อืมอืมอืม
เสือมหนาวบ่
แม่ดาไง
อืม
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวข่อยนั่ง
อันเนี้ยพูดนั่งพี่ละยังเคยเดี๋ยวอาจจะพี่
นั่งไหน
นี่
พี่พี่
โอเค
ปลาห่อข้าวเกือบเบิดหม้อพุ่นเด้อค่ะ
บินโดรนก่อน
สำรวจบ่
ย่ามันมีกู
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
เบิ่งกับข้าว
ใครเอาข้าวสวยมาจากไหน
โอ้โห
เอา
ห่อข้าวมาด้วยเหรอ
กับข้าวมื้อนี
ห่อมาตัว
้
ผู้ย่านเสือบ่ให้กินเนาะ
อืม อืม
โหนปิ้งปลามาพร้อมน่ะผัดกระปูมาพร้อมน่ะ
อืมมีของฝากมาจากบางเยี่ยม
เนี่ยผักมาจากไหนเนี่ยผักเนี่ย
ย่าน
ซาซาน
ย่านไอ้ปูนบ่ให้กินน้ำห่อมาตัว
ผักซีกอ
ว้ายบ่ได้ได้กินง่าย
ผักซีกอ
ๆแล้ว
พูดตัวให้หน่อยเด้อ
ปูจากวัง
ก็จังว่า
ได้
เยี่ยม
แล้ว
งับ
ติดคนหล่อไหม
ไง
ตัวติดแล้วเนาะ
ป่นอะไรอ่ะ
โห
ไม่หยัง
อันคลิปเมื่อวานนี้
เจียว
เสือบอกว่า ทั้งคลิปเลยเถียงกันกับปุ๊
เออป้าว่าอย่า
แต่เวลาทำกับสวไม่มีการเถียง
ป้าว่าอย่าตีกันอย่าตีกันว่าซั่นว่าป้าเว้า
อืม
ใครชนะ
ไอ้ตอนที่พูดไปกับป้า
มันคือปก
อยู่สามคนไม่มีเถียงกันเลย
อืม ไม่มีเถียง
โอ้รู้จักแหล้วเนาะ
ใครชนะ
อืม
รู้จักแล้วมันสิเถียงกันตอนเฮ็ดเทื่อแรกก็เถียงแล้ว
บัดนี้
เถียงเพนเลยเล่าลืมหันลืมนี่
อืม
อืม
ไปหาโทรศัพท์แหม
อะไร
โทรศัพท์
โอ้ยมืดเอ้ยมันก็บอกซะ
โทรศัพท์ใครย่า
ไม่หยัง
แทนที่มันจะโทรไป มันว่าให้
ค่ะสวัสดีค่ะ
นาบาวมานำเด้อมาฮอดพี่จังเห็น
เอาก็ให้เราตามมาบ่ได้บ่
หักแขนแล้วเขาสิมีโทรศัพท์ติดต่อเราทางใดล่ะ
ตัวมันเสีย ตัวมันเสียมันไม่ได้
เอิ้นใช้มหนึ่งบ่
ก็จะรู้ไหมล่ะก็คิดว่ามีโทรศัพท์เครื่องไผเครื่องมัน
หืมเราบ่มีได
อ๋อมันจะมี
ไงพะลู
มันจะมีอยู่หอยเขาขัวนะที่ย่าเอามานะมันแข็งเอาได้อยู่ได้อยู่
อลีเนาะ งามคัก
ค่อยมีปิ้งไก่
หอยมันแห้งกว่า เอาไปเลย เอาไปแล้วก็ไปล้างที่โน่นเลย มันถ้ามันเป็นหอยที่เขาขัวนะได้อยู่ จ้าจ้าจ้าอยู่กับเสือ
มื้ออื่นภาษาก็มาเด้อ
อืม
มาคู่มื้อเลยช่วงนี้ เพราะว่า
มาอยู่ลุงเสือกับมา
ต้องบนโอมไม่มีหน้าไหล
มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาลงเต็นท์กันนะ
ก็นั่นล่ะ
ไม่ได้ไหล
อืม
เราก็ว่าเบิ่ง
เขาทำคลิป
มื้อนี้คือสิบ่มีงานหนักดอกไปขุดกระปูจักมื้อก่อนค่ะว่า
เห็นบ่เขาว่าให้เตรียมแนวกินก่อนยำบักหุ่งยำบักหยัง
บอก
นี่แหละแล้วก็ไปตลาดไปที่นี่
อืม เตรียมหมู่เจ้าสิเฮ็ดเมนูอิหยังกันก็
อ๋อเดี๋ยวถามเสือให้
เตรียมเลย
จ้าจ้า
แล้วพี่ใหญ่มาลงไลฟ์
จ้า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 
แกไลฟ์อยู่แล้วเนี่ย
อืม คุยกันแล้วเมื่อวานบอก
จ้า
ผู้ใดซะ
จ้าจ้า
บักมืดกับไผอยู่นี่
มืด
ไอ้นั่นน่ะไปในบ้านถ้วยจานมาเอาถ้วยออก
เดี๋ยวทางพี่วัดก่อนไปพี่วัดก่อนเดี๋ยวเราก็ต้องไปเอา
สุกแล้วบ่
ไม่ใช่
ไม่ต้องล้างหรอก
อ้อมขี้เล็กนี่เนาะ
อืม ที่เราคุยกัน
ไม่ต้อง
อามาทอนมาเร็ว
เมื่อคืนคุยคุยกันแล้วก็คิดเห็นว่าตรงไหนมันเหมาะไหมถ้วยพลาสติก
พร้อมที่เล็กใส่หยังน้อปะดา
แต่ถ้าเรากินตรงเนี้ย มันไม่เหมาะ แต่ถ้าเราทำโรงทานนะมันเหมาะ
ถ้า มันไม่มี มันหมดไปหมด ไม่รู้มันหายไปไหน
มีเขาเก็บไว้
นั่น
จานแบบไหน จานแบบย่าเยอะแยะ
ไม่ก็ทั้งถ้วยทั้งจานอะไรแกเจ้าจะทำ
ๆถ้วยนะมันไม่มีแล้วจะได้ซื้อเพิ่มอีกอยู่สุดถ้วย
หรือว่าไม่มีแต่มีจาน
เจ้าเจ้าจะทำอะไรล่ะพรุ่งนี้เจ้าจะต้ม
แบบนี้นะมันไม่มี
พี่นวัดบอกว่า
ต้มปลาแกงปลาทำอะไร
ต้มยำ ต้มยำไก่ ต้มยำปลางานนั้นหรอก
อืมต้มยำไก่ต้มยำปลา
เออ แต่ถ้วยแบบนี้นะต้องได้ซื้อมาอีก
ต้มยำไก่ต้มยำปลา
ก็แบบนี้เยอะแยะ
ไหนมันมาหายแล้วมันไม่พอ
ผัดผัก
เก็บไว้ข้างในยังไม่ได้เอาออกมาย่า
พวก พวกรุ่นนี้อย่าพวกรุ่นนี้อย่าเอาออกมา เอาออกมาเมื่อแต่งผ้าขาวผ่า
อืม
มันสิเสีย
แต่งข้าวพระนั่นแหละมันละมีพอนะมันละเมดนะมันไม่พอ
ย่าเราก็น่ะออกของย่าไม่เก็บ ใช้เลยเถอะ
เข้าเฟรมนำหมู่กันกินละแม่ข้าวนี่เห็นว่าก็กินบ่เบิดปานนี้เด้อกินเบิดนี่ก็เท่าโท
อืม
เอาทั้งสองอย่างปุ๊บซื้อซื้อจานนั้นมาด้วยเผื่อเขาแบบว่าตักเอาไปกินตรงนู้นก็มีนะ
บอกเขา อืมสั่งไว้ยังเขา
อืม ถ้าคนนั่งกินตรงนี้ก็มีจานตรงนี้
อืมกินแล้วกันว่าง
มันมันก็ได้ประหยัดคนล่างด้วย
อืมก็คุยกันแล้วก็ถามเบิ่งงบประมาณ
ได้
สิเฮ็ดหยังก็ซื้อเลยบักพริกมะเขือเทศบักนาว อย่าขาด
อืม
เอาตำบักหุ่ง
อืมซื้อมาเป็นกิโลเลย
อย่าขาด ซื้อมาเป็นกิโลเลยบักพริกมะเขือเทศ
มะกอก็ต้องซื้อมามะกอไม่มี
อืมบักหุ่งก็ซื้อมามื้ออื่นก็ยำบักหุ่งยำหยังก็เตรียมไว้เราบ่ตำก็ให้เขาตำเอาก็ได้
อืม ซื้อมาเป็นถุงเลยมะละกออะ
สับสับได้
แต่ว่ากับข้าวเราก็มีต้มปลา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะะ
ต้มไก่
ได้
แล้วก็จะทำลาบบอก
ได้ อืมคือจะแต่ทำได้ทำได้แบบว่ายังค่อยเคยทำให้เขากิน
ลาบลู่นะบอก
นี่นะคะมีนึ่งผัก มีตำ
อย่าง
ทำ
แตง
นั้นค่อย
เลย
อย่าง
มีผัด
ถ้าป้า
นั้นเราค่อยทำได้
ปูนะคะ
ถ้าไม่ถ้าไม่อยากทำก็
มีแจ่วนะคะมา
ถ้าเป็นลาบ
ผัด
มามามา
อีสานค่อยทำไม่ได้
ตุ้มโฮม
ผัดผักผัดอะไรก็ได้หุงข้าวนำนึ่งข้าวเหนียวนำ
ด้วยกันนะคะ
ผัดผักมันทำได้ ผัดผักมันหุงข้าวข้าวเหนียวมันกินได้ยุ่ง
เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยป้าไปดู
ตำมะฮุ่ง
ที่วัดเนี่ย
อืมมื้ออื่นเนี่ยว่าต้องเข้ามา
ทำไมเขากินแต่น้ำ
เข้าอื่นป้าบ่อยู่
กินบางลูกกับปูหน่อยนะมันกรอบกินได้หมดเลยได้เสือยำเลย
ยำได้เบิดเลยบอภาษา
อือหือ
กิน
มาค่ะ FC
อือหือ
มันกรอบเด้
กินข้าวน้ำเดียวเด้
มันกินไม่ได้ทางมัน
อตุ้มโฮมยามเช้า
กินได้หมด
กับข้าวบ้านๆแสนอร่อยอร่อย
บ่ได้พิงขามันคือปูใหญ่เลยแถวดีๆว่ายำกรอบ
เห็นผักแล้วเนาะ
อืมเป็นเป็นจานแล้ว
เขาเรียกว่าทำอะไรกินเลย
ๆงามเนาะผัก
ตุ้ยเอาเลยเด้อพี่น้อง
ถ้ามีทำก็ได้มานะโอ้โหต้มจับฉ่ายแบบเนี้ยหม้อนึงเลยเนาะแล้วเขาจะต้ม
ดินมันงามเด้ดิน
ดินตกตะกอน
อืม ใช่ มันไม่ใช่ดินลูกรัง
ดีดตา
แม่
เหมือนแถวนี้ไง
เนี่ยย่า
ดินเขา
ถ้าเขามีมาเยอะๆนะก็จะต้มจับฉ่าย
ดินภูเขา
ต้ม
หม้อนึงเลย
อะไรมันก็งาม
อืม
ต้มจับฉ่าย
คือว่าเมาเบิดเหรอมา
มันเป็นแบบไหนต้มจับจ่าย
เสือ
กินข้าว
แบบนี้
เสือต้มจับฉ่ายแล้วก็
ตังก่อน
ย่ากินแล้วสิติดใจ
ทำพะโล้หม้อนึงเลย เนาะ
บ่
แซ่บเนาะ
มา
ข้อยเฮ็ดบ่เป็นถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่หมักไหมบ่หมัก หมักอัน
ผัดก่อนผัดแล้วก็ใส่หม้อ
เสือ
หมักหมักหมักต้มเล้ง
ลองกินเบิ้ง
อืม
มากกว่า
แกงนางหลิ
ใช่ไหม
อืมปรุงแบบนี้หอมกว่านะเสือ
จะค่อยทำเลยเหรอ
หมักต้มเล้งใส่นี่มากกว่า
แกงอะไรนะ
ต้มจับฉ่ายแบบอัน
แกงอะไรนะ
นางเหล็ก นางเหล็ก
นางเหล็ก
แล้วค่อยจะทำเนี่ย
ใส่
สมุนไพรยาระบายได้อย่างดี
ใส่อะไรอีก
ใส่หมูสามชั้น
แซ่บอยู่แล้วบ่ได้เฮ็ดอะ
บ้านป้าอยู่พินบ่แม่นเต็มตึงบ่จ้า
ไม่เห็น
เต็มตึ้ง
ยอดงามเลยเนาะ
นาน
โอ้ยสองต้นนี้ก็บามันหน่อยบัดมาแกงแล้วมันไม่ได้หน่อยเนาะแค่สองขวดนะ
อืมเฮาตัดลงกระโปรงถึงไหมคะ
อืม
มาด้วยพี่น้องเด้อ
กินข้าวแล้วแอนเอ้ย
มาเด้อนี่หนึ่งพักนี่เจ๊เจ๊เจ๊
เออแม่ร้ายแล้วบัดนี้
โทษครับครับ
อืม
โทษครับขอ
มา
ภาษาข้าวมาข้าวของภาษาพระนั้นถึงยัง
หืม
ถึงหรือยังระยองอะ
อันเพิ่นเพิ่น
ถึงแล้วมั้งอืมถึงก็จะสายหรือเปล่า
เพิ่นเอาข้าวหยังมาให้
ไม่ใช่
เขาเจ้า
ค่อยหุงอะ
มันว่ามาแล้วมากินน้ำมันวะ
เอ้าเอาขึ้นไม่ได้หอมมา
ใคร
เขาเยอะมาไหม
กินข้าว
อืม
อะเขาจะมาหาข้อย
ค่อยอิ่มมา มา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 
เอา
มามา
พอดีเอาอันนี้ไปส่งให้ป้าอ้วน
ว่าไปซื้อกับข้าวให้พ่ออ้วนบอก
ผ้าผ้า
ค่ะ
ผ้าไม่ใช่ข้าว หนูก็เลยแวะเซเว่น หนูว่าจะทำกับข้าวไม่ทันแล้ว
มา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 
ไปกินข้าวเซเว่น
เออ ซื้อข้าวเซเว่นมากินเลยนี่
เราบอกนู่นไงเจน่ะเต็มถาดเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ทำน้ำพริกเลย
ย่าของคอยเจ้าหน้าที่ไปปานในบ้านเลย
เอา อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ฮะ ยานั่นโทรศัพท์คอย อย่าไปลงโทรศัพท์เนี่ย
อืม
มันขาคือเดียวเนี่ยตัวล่างตัวล่างสุด
ที่ของเท่า อันนี้บอก
อืม
สิบสาม
พอดีไปส่งผ้าให้ป้าอ้วน
อันนี้แปด
ย่าของใครอะ
ก็เลยแวะเซเว่น
ของใครที่มีกระเป๋าอะ
ของเจ้าสิบสาม อันนี้สิบ
เอาเลย
อันนี้ของ
เพราะว่า
อันนี้ของเสือพาไปที่ยาวเลยบ่
จบ
สิบสาม สิบสาม
จบเลยจบทุกเรื่อง
จบแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ
อืม ลงเลยใช่ไหม?